สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลย์วันนี้วันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ มาเลย์วันเสาร์เมื่องวดที่แล้ว ออกตอง 7 นะ เด่นวันนี้นะครับ เด่น 07 มากับ 4698 นะครับ 4698 0 มา 07 ครับ 04 06 09 08 7 มา 74 ครับ 76 79 78 7 ยังอยู่ไหมงวดที่แล้วออกตอง 7 นะครับ 104 ครับ 407 นะครับ 404 406 409 408 474 ครับ 476 479 นะครับ 478 เน้นไปที่ 07 นะครับ 04 74 เน้นหามงวดที่แล้วตองงวดนี้หามแล้วกันเนาะ 407 404 474 สำหรับแนวทางหวยมาเลย์วันเสาร์นะครับ ก็ตามกันต่อครับ ขอให้โชคดีครับ